ขยับเข้ามา
คุณยายขยับเข้ามาเลยค่ะ
ยายนวลขยับเข้ามา
ยายกินข้าวกินข้าวเอาคุณยาย
เร็วๆยายนวลกินข้าวยายนวลไม่ได้กินข้าวพี่น้อง
ยัง มา
อาหารเตรียมไว้ก็คือยายนวลเตรียมไว้ให้พี่น้องมีลาบหมู แล้วก็มีอย่างนี้มกหน่อไม้บ่
ลูกว่าสิมาก็เลยเตรียม
มงทำไม
มกหน่อไม้พี่น้องแกงผักขี้เหล็ก
ลาบ แกงขี้เหล็กแกงคุณเหล็ก
เล่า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 มันมาย่าย เล่าเล่ากินแบบเล่าเล่าเลยนะครับ
มกน้ำใหม่พี่น้อง
แม่นกสวยสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีคร
สวยค่ะเพราะวันนี้ไปทำสวัยมาค่ะหน้าสวยแล้วไปทำผมค่ะ
บ สวัสดี
อืม
สวัสดีท่านเลยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ
มาพี่น้องมาเด้อ
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะครับมื้อนี้มันไม่ยังหลายนะครับ
ไม่พักอย่างอื่นบ่
หมกแตง
ไม่ได้พักอย่างอื่นบ่
ได้ยังกินแรกแม่เขาบอก
ไม่ได้พักเพื่อนเนี่ย
แกงผักขี้เหล็กแล้วก็ลาบหมูแล้วก็
ไม่ได้ลุก เอาพักได้พักอัน
มกหน่อไม้
อ่ะ ได้ยังกินบอเลยเราจะไปให้
พักอีตูเพื่อนเนี่ย
ได้ยัง
ยังไม่เลย
มกหน่อไม้กับแกงผักขี้เหล็กแล้วก็ลาบหมู
แล้วก็ลาบหมูบอก
จ้า
ไม่ได้แน่แสบๆมาย่าย
จ้า
ไม่ได้แน่แสบๆเขาบอก
คืออยากอยู่แกงผักขี้เหล็ก
หลังทราบภาษาย่ายมัน
ร้านไส้ไปใส่
อยู่บ้านอยู่บ้าน
บอแมนร้านไส้ผู้ใหญ่บ้านไปใส่มือนี้ทำการแสดง
ผู้ใหญ่บ้านมันเป็นร้านผู้อื่นร้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ร้านกันอยู่ขอนแก่นพุ่นล่ะ
โอ้ยมือนี้เขาอยู่นนทบุรีพุ่นนะ
เด้
เขาไป
แม่ก็อยู่บ้านแม่ก็บ่ฮู้ว่าเขา
มือนี้เขาไปนนทบุรีมืออื่นเขากสิมีแสดงคอนเสิร์ตเขาแสดงอยู่บึงกาฬคุณเด้อ
อืม ไป
เขาสิขี่รถทัวร์มา เพราะเขาเสียนอนมาตลอดทางเนี่ยนะครับ รักแม่ใหญ่โนกับผู้ใหญ่บ้านแชร์ให้แล้วขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ 4,000 ท่านสวัสดีครับ อยากกินแกงขี้เหล็กพี่น้องคอยไม่ได้กินโดนไปอยู่เอาตรงๆไปอยู่ขอนแก่นไม่ได้กินเลยเนาะแกงผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กใส่หนังไหมพี่น้อง
พักอีตูแต่อยู่หัว
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังครับแกงผักขี้เหล็กใส่หนังบ่เคยได้กินเลยไปอยู่ขอนแก่นกันเลยครั้งแรกที่กลับมาบ้านแล้วก็ได้กิน
บ้านหลังเขาจ้ะ บ่ตัด จะพ้นย่องแบบ
แต่บอกบางอย่าง
ผมไม่เลย
บางอย่าง
ผักอีตู
บ่แม่นได้พักกันบ่แม่นใส่ตัวเด่น
บอก
โอ้ย
บางพริกตัวนี้
บ่ ต้นนี้ยังก็คมๆนะ
อีโอ้ยเป็นดิไอ้วัน
เว้ย
บ่อันนั้นแม่นอยู่
พาไป โอ้ยพาอะไรจบ
โอ้ย
ไอ้ตู้นี่ไป
โอ้ยผม
มันอยู่น้ำไก่
ปลาอะไรเจ๋อ เออมันโขมแห้งเนี่ย
ปลาอะไร
โอ้ย บัวมันโขมมึงกินหนึ่งบังดูเดี๋ยว บ้านโขมยุ้ย
บ่มีเดียว
ผมบอก
นี่ยอดเดียว
มึงกินหนึ่งบังดู กูมันโขมแห้งเนี่ย
ปลาอะไรเดิน
มาตัวน้ำ
ว่า
โอ้โขมแห้ง
เอามาอะไรจนแม่ก่อนกินโอ๊ยตายเดี๋ยวได้มันขมอยู่ในย่าย
ขมมาก
ก่อนเรียกว่าผักอีก็เรียกว่าผักมาได้แต่ฟาดอะไรจวนโอ๊ย
เอาตัว
น่ากว่าคน
รักคุณตู่ค่ะ
นี่นะอันนี้ลาบหมู แล้วก็ไอ้นี่ได้
แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง
ปาดขมแห้ง
ไอ้ตัวมันก็คมอยู่
มุ้งมิ้ง มาบัดดีค่ะมาเล่นบัดดีนิดนึงนะหลังยายนวล
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
มานั่งเรียน
แดง
อันนี้หมักแตงสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนเร็ว
นี่ค่ะ
5,000 ท่านสวัสดีค่ะ
ดูกัน
ก็มา
สวัสดีค่ะ5,000 คนค่ะมาเร็ว
หนูชื่ออะไรคะ
หนูซื้อมุงมิงค่ะ กินข้าวยัง
อันนี้หลานอุ้ยอ้ายลูก
อันนี้กินข้าวยังคะ กินข้าวมากินข้าวน้ำกัน
เอากินโชว์หน่อยกินเป็นไหม
สวัสดีแม่นกด้วยสวัสดีครับแต่เสียบเนาะ
สวัสดีจ้า
เมื่อนี้มันมีอย่างหลายพี่น้องมานั่งกินข้าวกับยายนวลละกันมานั่งกินข้าวกับยายนกก็คือแบบว่า ตลอดระยะเวลา2 ปีนะครับที่ยายนกไปฟินแลนด์ก็ไม่ได้กลับมาบ้านเลยอันนี้คือครั้งแรกนะครับกะยายนวลกับเฮ็ดใบทาลาบหมู หมกหน่อไม้แกงผักขี้เหล็กนะครับทำไว้ให้ลูกสาวมาจากขอนแก่นนะครับก็เลยมานั่งกินให้มุ้งเจ้าเบิงเนาะพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดี6อัน
โอ้ยยังก็ฟังได้เจอโอ้ผมโอ้ยเอาสิ
โอ้ยอีกแล้วจี พี่น้องปลาทะไลโจรเบิง
ฟังผม
ปลาทะไลโจรโอ้ยผมกับผม
มันจะเค็ม
เขาหวาน
อันนี้เกี่ยวกันป่ะนี่
บ่ไปตู
อันนี้พักอีตูพี่น้องกินไปเลยเพื่อสุขภาพอันนี้เจ้ากินเลยนี่อันนี้กินหวานเป็นลมขมเป็นยา หวาน
ทำไมนวดกิน
เป็นลมยังกินบ่ หวานเป็นลมขมเป็นยานะยายกินนะเจ้านะ กินเป็นตะเสียบเนาะอันนี้แกงผักขี้เหล็กครับอันนี้แกงผักขี้เหล็กอันนี้แกงผักขี้เหล็ก
อันนี้ลาบจ้าลาบหมูจ้า รอบเดือนมึงจะมาไหลเดือนเนี่ยเด้อประธานหนูหลาย
อันนี้คืออะไร แม่นครับ ใช่แล้วครับอันเอื้อย ดียังเป็นตะเนียวกินได้เสียบลาบหมูแกงผักขี้เหล็กพี่น้องแล้วแกงผักขี้เหล็ก
รับเดือนอยู่หัวเนี่ย
ใส่หนังพร้อมแซ่บแซ่บพี่น้อง กินแกงไส้หนังแหม่เล่าบ้านเฮานี่แหม่พี่น้องเนาะยะเนาะ
อืม
กินแบบอีสานบ้านเฮานะครับผู้อยู่เมืองนอกได้กิน
ไม่เรียก ไม่เรียกคนกินข้าว
บอได้กินยังเถื่อบอไส้
มากิน
มัน
หนังเสีย
ข้าวด้วยพี่น้อง
จะไม่กินไหม บอกเลย
มาเด้อมาเด้อ
แกงผักขี้เหล็กหมกหน่อไม้ ลาบหมู
ปลาไหลดึกมากเลย
ไล่ยาวๆเด้อจ้าเขาบอกนี่เนาะ
อืม